ครับเวลาเรานั่งเรือนะครับผมถ้าเราเจอเอ่อเด็กทารกหรือว่าครรภ์นะผมตั้งครรภ์อยู่นะครับผมหรือว่า เอ่อผู้เฒ่าผู้แก่กำลังถือเอ่อเดินเขย่งเขย่งไม้เท้านะผมเราก็ขอความเมตตาทุกท่านนะครับผมลุกให้ ท่านนั่งหน่อยนะผมอย่างสมมติคนท้องเนี่ยนะผมอุ้มเด็กทารกอยู่อย่างเงี้ยผมแล้วเรือมันโยกเยกโยกเยกนะผมจะเกิดอันตรายได้ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะผมนี่ผมวันนี้ผมก็จะมาเที่ยวนั่งเรือ นั่งเรือเล่นที่ Khlong Saen Saep นะครับผมอยู่ที่ท่าเรือของเดอะมอลล์บางกะปินั่นเองครับผมเดี๋ยวเราจะไปผ่านฟ้ากันนะครับผมผมก็จะนั่งเรือ ไป นั่งเรือเราซื้อจากนี่เลยบอกว่าไปผ่านฟ้าแล้วเราก็จะไปเปลี่ยนเรือตรงปากนะอ่าพูดผิดประตูน้ำเราจะเปลี่ยนเรือตรงที่ประตูน้ำนะผมเปลี่ยนเรือตรงที่ประตูน้ำ บางทีอ่ะเรือมันอาจจะยิงยาวผมจากอ่า บางกะปิไปผ่านฟ้าเลยโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเรือแต่ส่วนมากส่วนใหญ่แล้วจะเปลี่ยนเรือกันตรงที่ประตูน้ำพอเราเปลี่ยนเรือปั๊บเราจะมีเรือผ่าน อ่าผ่านฟ้ารออยู่แล้วนะผมเดี๋ยวพนักงานเขาจะบอกเราอีกทีนึงพอเราลงปั๊บขึ้นเลยแค่นั้นเองนะครับผมประมาณนี้ก็เราก็เก็บตั๋วไปก่อนนะยื่นตั๋วเก่าให้เขานะครับผมยี่สิบสองบาทถูกนะครับผมแล้วก็ใช้ระยะเวลาเร็วด้วยถ้าเราไปรถ รถเมล์ก็จะได้อารมณ์อีกแบบหนึ่ง รถติดคนเยอะแต่เรือก็จะอารมณ์ไปอีกแบบหนึ่งนะผมอันนี้ก็ถึงประตูน้ำแล้วผม นั่งข้างเดี๋ยวนี้มันทันสมัยมากขึ้นเมื่อก่อนอ่ะผมเคยขึ้นเรือแล้วผมตกเกือบตกเรือเนี่ยตรงประตูน้ำนี่แหละคือเมื่อก่อนน้ำมันไม่ได้มันไม่ได้เสมอเสมอขนาดนี้นะ เออนะครับผมไม่เคยไปได้เสมอลูกยางขนาดนี้นะมันลงไปลึกอีกคือน้ำมันแห้งอ่ะน้ำมันยุบลงไปลงไปลึกเลยประมาณสัก เอ่อเสาไฟฟ้าเสาหนึ่งอืมประมาณนั้น คือลงไปลึกตอนนั้นอ่ะคือช่วงนั้นอ่ะคือ ที่เขามาทำแบบนี้มันเคยมีเหตุการณ์แบบคนตกเยอะ เห็นไหมอันนี้คือทางเข้าทางออกอยู่แค่ทางเดียวกันคือจะมีสองสองทางเข้าออกแค่นั้น เมื่อก่อนเนี่ยข้ามตรงไหนก็ได้ ไม่มีเหล็กกั้นข้ามตรงไหนก็ได้แล้วเวลาเรือมันมาปั๊บปั๊บแล้วจอดเทียบท่ามันก็มันก็ชนปุ๊บแล้วแล้วมันก็กระแทกออกไงแล้วทีนี้ผมมือใหม่ครั้งแรกของผมอะพอมันกระแทกเข้ามาปั๊บผมก้าวเลยพอก้าวปั๊บเนี่ยเรือมันกระแทกออกพอดีผมจะตกเอาแล้วก็ผมไม่รู้เป็นผู้ชายผู้หญิงอะผมอันนี้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเขาดึงแขนเสื้อผมไว้ ยังไม่ขอบคุณเขาเลยทุกวันนี้ ทุกวันนี้ยังนึกถึงเขาตลอดนะแล้วไม่เห็นหน้าตาไม่เห็นตัวเขาด้วยคือมันเป็นช่วงที่ว่าเขาจะขึ้นเรือกันหมดแล้วก็ไม่ได้มาอะไรกันนะเราอยากจะขอบคุณเขาแต่เราไม่รู้ว่าเป็นใครเนาะวันนั้นถ้าไม่ได้เขา ผม ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงนะ คือจะกว่าจะมีคนมาช่วยเหลือผมจะยังไงประมาณนี้ผมก็อืม ไม่รู้จะว่ายังไง อันนี้มานั่งข้างหลัง มานั่งข้างหลังให้ดูเก็บบรรยากาศให้ดูเดี๋ยวเรามาดูกันเห็นไหมมันจะมีภาพก่อนก่อนที่ตอนคลิปขึ้นอ่ะเห็นไหมมันจะมีความสวยนะผมแต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยละออง ข้างหลังมันจะเป็นละอองน้ำเพื่อ ตอนเครื่องมันแรงๆอ่ะอ่ามันจะมีละอองน้ำนะผมถ้าเราไปนั่งข้างหน้านั่งข้างหน้าสุดจะเป็นอารมณ์อีกแบบหนึ่งเคยนั่งข้างหน้าสุดนะตรงตรงขากลับที่ผ่านฟ้า มันจะเป็นอารมณ์ที่แบบ มันจะเหมือนกับเหาะขึ้นเหาะลงอ่ะ อ่าถ้านั่งข้างหน้าจะเหาะขึ้นเหาะลงส่วนถ้านั่งข้างหลังก็จะเป็นอารมณ์ที่แบบอืมเห็นแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรใบพัดมันตีกับน้ำอ่ะมันจะผุดผุดผุดขึ้นมาเออข้างหลังอ่ะมันจะแบบแต่มันจะมีกระละอองน้ำอย่างเออเนี่ยเป็นละเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละแต่มันจะมีความแบบอืมนะครับผมเป็นอารมณ์ภาพอีกแบบหนึ่งซึ่งมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน อ่านะครับผมประมาณนี้ก็สวยงามสวยงามนะแต่ว่าแลกมาด้วยละอองนิดนึง <laughs> อ่าเดี๋ยวนี้เขาทำเรือเขาทำดีเข้าออกได้ได้ทางเดียวซึ่งเวลาขึ้นเรือเนี่ยให้ ให้มันแบบชิดๆก่อนแล้วค่อยข้ามนะผมอย่าอย่าอย่าไปรีบร้อนข้ามแบบผมนะผมตรงนี้เขาตอนทุกวันนี้เขาพัฒนาขึ้นขึ้นเยอะเลยแล้วเรือใหญ่กว่าเก่า นะครับผมอืม ใหญ่กว่าเก่า จะมีทางมันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่ว่าเรือเขาจะขับช้าๆช้ามากๆเลยอ่ะ อันนั้นคือเป็นบริเวณพระราชวังของพระเทพนะครับผมซึ่งจะจะเป็นเขตพระราชฐานจะต้องขับเงียบมากๆจะเป็นการรบกวนพระองค์ท่านนะครับผม พอ พอแต่ว่าพอเลยเลยเขตเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละเรือแบบเหยียบจมเลยครับผมเนี่ยแบบ มันเป็นบรรยากาศไปอีกแบบนึงนะในคลองแสนแสบนะผมแต่ว่าน้ำมันก็นะถ้า มันน้ำเนี่ยมันต้องอยู่กับ เป็นส่วนร่วมของประชาชนด้วยนะครับผมต่อให้มีองค์การหรือว่านักวิจัยมาแบบสมองอาจารย์ฉลาดขนาดไหนแต่ว่าประชาชนไม่ให้ความร่วมมือน้ำมันก็ยังสกปรกเหมือนเดิมอันนี้ก็นะ บางทีเรานั่งเรือไปเนี่ยเนี่ยเป็นเขตของเอ่อเอ่อพระราชวังของ พระเทพนะครับผมใช่ไหมเรือก็จะช้าๆช้าๆนะผม ผมก็นั่งเรือมาเนี่ยผมที่ผมสังเกตนะมันก็มี บรรยากาศที่ดีนะแต่ว่าถ้าน้ำมันใสสะอาดก็มันก็ คือมันน่าอยู่อ่ะมันหายใจสบายประมาณนี้อืมซึ่งขับเรือไปบางทีเราก็เห็นเนาะ โยนป้องอ่าไม่ต้องมาพูดเยอะเออบางทีโยนโยนป้องอย่างเงี้ยคือถ้ามันมีเอ่อ ส่วนร่วมกับประชาชนด้วยน้ำมันก็จะสะอาดกว่านี้นะครับผมประมาณนี้แต่ผมก็เข้าใจด้วยหลายเหตุปัจจัยหลายๆอย่างมัน มันมีเหตุหลายๆปัจจัยอย่างเนื่องจากว่าอาจจะปล่อยน้ำทิ้งโดยโดยตรงเลยไม่ได้ผ่านการบำบัดอะไรอย่างนี้มันก็มันเกิดด้วยเหตุหลายเหตุปัจจัยอ่ะแต่สิ่งนี้เราก็มาดูความสวยงามของ อ่านะครับผมของอ่าเมืองกรุงนะครับผมอันนี้ผมก็มาจากศรีสะเกษนะครับผมแล้วก็มานั่งเรือที่จะไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็เลยมาทำคลิปแบบเฮ้ยนั่งเรือของคลองแสนแสบอะไรเงี้ยตอนแรกว่าจะนั่งรถเมล์นั่งเรือของแสนแสบเก็บภาพบรรยากาศให้ท่านท่านผู้ชมสักหน่อยนึงอะไรทำนองนี้นะครับผมว่า เป็นบรรยากาศที่โอ้โห เราก็ไม่ได้ขึ้นเรือมานานเนาะจากจากที่มันเลขหนึ่งเลขหนึ่งมาเลขสองแล้วอ่ะตอนนี้ก็จะเลขเลขเลขสามแล้วจะไปเลขสี่แล้วดูสิทำ YouTube มาเยอะแยะมากมายเลยนะผมแต่ไม่ค่อยเป็นจริงเป็นจังสักเท่าเพิ่งจะมาเป็นจริงเป็นจังหลังๆนี่เองเมื่อก่อนนี่คือทำถ่ายคลิปสัตว์เลี้ยงไว้ดูของตัวเองเฉยๆดูดูเก็บไว้เป็นไดอารี่อ่ะแต่พอมันผ่านไป สองสาม ปีเรามาดูเฮ้ยมันมีคนดูนี่ก็มันก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาทำเรื่อยๆนะครับผมตอนนั้น ช่วงช่วงที่มันเอ่อ สามปีที่แล้วมันเขาเขาเขาปิดประเทศหลายประเทศเห็นไหมซึ่งมันมีเอ่อนั่นแหละซึ่งเอ่อมัน คือพูดออกไปไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวมันจะอ่านะประมาณนั้นเพราะว่าผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับทำสมุนไพรแล้วอ่าโดนโดนลบไปนะครับผมประมาณนี้มันอ่า ประมาณนั้นแหละครับผมซึ่งช่วงนั้นก็คือเป็นการปิดประเทศไม่ให้ใครเข้านะผมก็ต้องใส่ผ้าปิดปากกันทุกคนอ่ะคงเข้าใจนะว่ามันคืออะไรเออนั่นแหละครับผมอืม ก็เลยทำให้ทุกคนอะอยู่กับตัวเองมากขึ้นแล้วก็รักตัวเองรักรักครอบครัวแล้วก็ได้ได้เกิดไอเดียการทำคลิปขึ้นมาแต่ละท่านแต่ละท่านนี่ผมมานั่งข้างหน้าแล้วเรือมันจะพับได้นะผมเรือข้างหน้าเนี่ยมันจะมีสะพานมันสะพานอ่าคือหลังคามันสูงกว่าสะพานเขาก็จะมีการลดลดระดับเนี่ยเห็นไหม <laughs> ลดระดับคือ เป็นอะไรที่แบบ เป็นไม่ เหมือนจะว่าบังเอิญก็ไม่บังเอิญแต่ว่าอยู่ๆยังไงไม่รู้ไปนั่งข้างหน้าแล้วเราก็ได้บรรยากาศตรงนี้แล้วก็แบบเฮ้ยมันได้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งที่แบบว่าพอนั่งข้างหน้าปั๊บมันจะเป็นแบบพอขึ้นมาแรงๆปั๊บมันจะเหมือนเหมือนเหมือนเราเหาะเหาะขึ้นเหาะลงเหาะขึ้นเหาะลงเหาะขึ้นเหาะลงมันก็ได้บรรยากาศอีกแบบนึงข้างหลังก็บรรยากาศอีกแบบนึงที่เคยพูดไปอันนี้เรือจะถอยหลังนะผม อืมประมาณเนี้ย คือน้ำมันขึ้น พอน้ำมันขึ้นปั๊บหลังคามันก็สูงกว่าสะพานเขาก็เลยมีการ มุดเอาประมาณเนี้ยเออก็ต้องลดลดหลังคาลง เดี๋ยวเราดูนะลดหลังอันนี้หลังคาเดี๋ยวเดี๋ยวหลังคาจะขึ้นแล้วเห็นไหมลง สักพักนึงก็จะขึ้น อันนี้ท่าเรือผ่านฟ้านะครับผม เราสามารถมาลงเอ่อลงจากเรือ อ่าผ่านฟ้าแล้วเราก็มาเที่ยววัดภูเขาทองได้คือลงลงมาปั๊บเนี่ยวัดวัดเยอะไม่ต้องห่วง วัดเยอะอยู่ที่ว่าเรามีแรงเดินไหมแค่นั้นแหละเหนื่อยมีแรงเดินไหมแค่นั้นแหละเออทำนองนี้ นี่ ฟูผ่านโบเบ้ด้วยนะครับตลาดโบเบ้ใครอยากจะมาซื้อของก็มาซื้อได้ตลาดโบเบ้นะครับผมนี่เรือสวน เมื่อก่อนเวลาเรือสวนนะต้องต้องดึงเชือกกันนะดึงดึงดึงเชือกกันเพราะว่าเป็นผ้าผ้าใบมันจะมันจะดึงดึงผ้าใบขึ้นอ่ะเราต้องจับเชือกดึงผ้าใบขึ้นโอเคขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ